มันไปไหนแล้ววะ
ลงมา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 แล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เรียบร้อย
ผมมองไม่เห็นนะมีแต่ป่า
ขึ้นเนินไม่ได้ ขึ้นเฉียงเอาขึ้นเฉียงขึ้นเฉียงขึ้นเฉียง
ไปได้เวลาเป็น ย้ายมุม
ขึ้นแนวเฉียงได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันนะพี่
ไม่ได้
เฉียงกว่านี้พี่เฉียงกว่านี้เฉียงกว่านี้เฉียงกว่านี้
ไอ้เหี้ยรถมันแรงด้วย ไง
ตอนนี้นี่
ไปดีจัดการแล้วพี่ผมไปช่วยเพื่อน
แวบ
<laughs> มาจากทางไหนนะ ไปเข้าเอดีกว่า
กูยิงกันเองเหรอ
แม่บอมเพื่อนลง
รถรัสเซียก็มีมุมกดนะแต่แค่มันไม่เยอะ
มันมี
Hey, hello.
แค่ห้าไงมันไม่เยอะ พี่รถบางๆแค่
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายได้ไงวะ
ยิงอะไรพี่ยิงอะไรอยู่ครับ
แพนเซอร์2อ่ะ
เสื้อสองเหรอ
มันจะวันอ่ะ
มันไปไหนกันแล้ววะ
ไม่ใช่แพนเซอร์สาม
1 กิโลใช่ปะ
แอร์
ริวปัก
มีฮะตรงนี้มีตรงนี้มีครับพี่
สาวโซน่าแล้ว ไปเลยออกตัว
แพนเซอร์เยเกอร์ครับพี่ ตรงนี้แพนเซอร์เยเกอร์มันเห็นผมแล้วพี่
แป๊บพี่กำลังอ้อมหลังมันอยู่
พยายามหามุมยิงผม มันเล็งผมอยู่ หันข้างให้ทุกคน
ผมยิงไม่ได้วะติดป่า
กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่
มันน่าจะมีคำหยาบแบบ World of Warship บ้างเนาะ
สวยพี่ <laughs> ในซีหนึ่งคันนะในซีหนึ่งคัน
รอ
สี่ตัวอะไรอะ
ในซีไม่แน่ใจตัวเลยอ๋อตายแล้ววะ
ซีตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้วโดนเพื่อนเรายิงไปแต่ไม่รู้ว่าเคลียร์หรือเปล่า
มีโคมนำหน่อย
นำอยู่พี่
วันทูวันทู เดี๋ยว formation Delta
เครื่องบินมันมา
ตื่นตื่ งตึงตึง
เออ มึงยิง
ไปแล้วพี่
เอาหลังเฮีย
แพนเซอร์ 2
เ
ตามมา
ซี
ดี๋ยวตรงนี้คมอ่ะ
เดี๋ยวผมรอดักผมรอดักผมรอดัก
ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูเข้าด้วยเหรอวะ
มาเจ็บแล้วมาเจ็บแล้วมาเจ็บแล้วโอ้ยมีฝรั่งเศสฝรั่งเศสอยู่ตรงนี้ฝรั่งเศสอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวในเครื่องบินเนี่ยมึงเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ไม่มีชุดซ่อมไม่มีชุดซ่อม
ฝรั่งเศสลงไม่เข้านะพี่รถผม
<laughs> ไม่มีชุดซ่อม
โอเค แอนเซอร์สองกำลังมาแอนเซอร์สองกำลังมา
เรียบร้อยฝรั่งเศสตายฝรั่งเศสตายแล้ว
เหี้ยเขาไม่แถมประแจ
สวยสวยสวย
พอล้อยางไงล่ะ
อ่า
มันมาใครมาผมเหรอ
Segment on our show called Explain That Gram, where we do a deep dive on our guest.
เฮ้ย หลังพี่เข้าหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้า
เอาจริงดิแป๊บนึงนะ
เฮียไรแทง
หลังเข้าพิธีอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
LVT
เฮียขวาก็มี
Thank you. เฮ้ยนาวิกนาวิก
สัตว์
โอ้ย
แล้วนาวิกอะ
พี่ทีไหวไหมพี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเก็บแล้วเดี๋ยวเก็บแล้ว
ตรงนี้มีพี่ตรงนี้พี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
หน้าตึกมีครับ
กลับรถกลับรถกลับรถ
เห็นเส้นกระสุนไหมเพื่อนเพื่อนเออ
โอ้ เดี๋ยวมัน
นี่
สวยพี่
หนึ่งแม็กให้เธอ
แพนเซอร์แพนเซอร์ผ่านเซอร์
กำลังไป
โอ้โหแพนเซอร์รอบปีกกูขาดเลยเหี้ย
ไอ้แพนเซอร์แค่นี้ สบายมากเนี่ย
ใช่
เห็นไหมเนี่ยบอกแล้วสบาย
สวย ผ่านเซอร์ เอาเฮีย ซ้ายมีซ้ายมี
มึงขาเพื่อนกู
รอเทอรี่นะรอเทอรี่
มึงจะยิงใครมึงจะยิงใคร
มันยิงผมมันยิงผมเอ้อ
ยิงขาน้องกู
ชิบหายแล้วกูเพิ่งเห็นหน้ากูฟึบ
เอ้า
ไปก่อน
กลับรถเลยกลับรถเลยกลับรถกลับรถกลับรถ
สองคันครับพี่สอง